สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
มา มาพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวกบสิพามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อพี่น้อง จากที่ก่อนหน้านี้ 3 ถึง 4 ปีไฮ่หลังนี่แล้งตลอดเลยพี่น้อง ปีนี้มีน้ำแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พู้น มีน้ำเบิดซุงานนาแล้วพี่น้อง ตอนนี้หว่านปุ๋ยหว่านหยังแล้วนี่ จำได้บ่พี่น้อง ไผเคยติดตามบ่าวกบหม่องนี้นี่ ดินแห้งเป็นผุยผงเลยซุปีนี่หม่องนี้ ช่วงนี้ละพี่น้อง บ่แม่นช่วงใดดอก เนี่ยน้ำก็เริ่มมีแล้ว เพิ่งหว่านปุ๋ยไปมื้อสองมื้อนี่พี่น้อง ข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วตอนนี้ พี่น้องเห็นบ่ งามหลายพี่น้อง งามหลาย พาชมไฮ่ชมนา ปีกายปีก่อนหรือปีใดก็ซ่างล่ะพี่น้อง 3-4 ปีไฮ่หลังนี่แล้งเบิดซุปี ตรงนี้นี่เป็นผุยผง ข้าวนี่แห้งกระแด้งตายเบิด แต่ว่าปีนี้ดีแน่พี่น้อง โอ้ย ข้าวเขียวงามหลาย แต่ว่าหญ้ายังหลายอยู่พี่น้อง อัดน้ำใส่เดี๋ยวจักหน่อยมันก็คงสิตายดอกพี่น้อง อันนี้กะงามคือกันพี่น้อง หว่านแล้วหว่านอีก 3-4 รอบแล้วปีนี้ มีแต่น้ำท่วมพี่น้อง <laughs> บ่มีแล้งจักเทื่อ นี่ หญ้าก็เริ่มตายบางส่วนแล้วพี่น้อง เห็นบ่ น้ำมันเป็นดำๆ เหง้ามันเป็นดำๆ มีแต่น้ำพี่น้อง อัดน้ำใส่ให้มันตาย นี่ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ผู้ใดจำได้นี่หม่องนี้ ที่บ่าวกบยืนถ่ายรูปกับข้าวแห้งตายซุปีพี่น้อง ช่วงนี้ล่ะพี่น้อง กรกฎาถึงสิงหานี่ล่ะ ช่วงที่แล้งที่สุดของปีเลย ซุปีเลย มิถุนากรกฎาสิงหานี่พี่น้อง หม่องนี้ล่ะ ตอนที่แอดมินถ่ายรูปนั่น ใส่หมวกอย่างสวยงามนั่นล่ะพี่น้อง หม่องนี้ล่ะที่ว่าข้าวแห้งแล้งตาย นี่ มีน้ำเบิดแล้ว นี่หว่านปุ๋ย นั่น มีน้ำเบิดซุงานแล้วพี่น้องเอ้ย งามหลาย แต่ว่าหญ้าก็หลาย อันนั้นก็สามก็เอาบ่อยู่พี่น้อง สามก็บักหอย น้ำ มีน้ำกับบักหอยก็มีน้ำ นี่ นี่ มีน้ำเบิดซุงานพี่น้อง แต่ว่าก็หญ้าก็หลายคือกัน ข้าวกำลังเขียวขึ้นพี่น้อง ปีนี้ฝนดีหลาย มีน้ำเบิดซุงานนาแล้วพี่น้อง ฝนดีหลายเด้อปีนี้ แต่ว่าหญ้าก็หลายคือกัน คาดว่ามันก็น่าจะตายแล้วพี่น้อง หญ้า หม่องงามก็มี บ่แม่นมีแต่หญ้าอย่างเดียวพี่น้อง หม่องมีข้าวก็มีนั่น พาชมบรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา กะหม่องงามหม่องบ่งามนั่นล่ะพี่น้อง หญ้าก็หลายตามข้าว ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม มีแต่หญ้าพี่น้อง <laughs> แนมไปทางใดก็มีแต่หญ้า แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคกว่าซุปี 4-5 ปีให้หลังอันแล้ง แล้งซุปีพี่น้องนี่ หม่องนี้ก็งามอยู่ แต่ว่าทางพุ้นมีแต่หญ้า มีน้ำเบิดล่ะพี่น้อง น้ำเต็มเบิดเลย เดี๋ยวบ่าวกบสิซื้อบักหอยมาปล่อยอยู่ หอยจูบหอยขมนี่ล่ะ พี่น้อง น้ำเต็มเบิดแล้ว นั่น ไปเบิ่งฝั่งพุ้นนี่พี่น้อง มันจะมีสระอยู่ฝั่งนั้น ใต้ฮ่มไม้นั่นพี่น้อง อาจจะมีสระหม่องหนึ่ง ข้าวมีน้ำแช่มันก็เริ่มที่สิงามขึ้นพี่น้อง ไคกว่าแต่ก่อนอยู่ แต่ก่อนแล้ง แล้งตลอด นี่เห็นบ่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีแต่น้ำ น้ำเต็มเบิดแล้ว เบิดซุไฮ่ซุนามีน้ำเบิดแล้วพี่น้อง บ่ห่วงเรื่องน้ำละปีนี้ คันแบ่งไว้ให้ปีหน้าได้ อันบ่าวกบก็อยากสิแบ่งไว้ให้ปีหน้าอยู่ พุ้น โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามหลาย มีน้ำเบิดพี่น้อง มีน้ำเบิดซุงานเลย เต็มเบิดซุงาน งามหลาย งามหลาย แต่ว่ากะเพิ่งหว่านปุ๋ยพี่น้อง เพิ่งหว่านปุ๋ย มื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะ นั่น น้ำฝนธรรมชาติเด้อพี่น้องนั่น เห็นบ่ มีน้ำเบิดแล้ว เบิดซุหม่อง เบิดไฮ่เบิดนา เป็นไปได้ก็อยากแบ่งน้ำไว้ให้ปีหน้านำเนาะพี่น้อง บางปีก็แล้งซะเหลือเกิน หั่นพี่น้อง โอ้ย งามหลาย งามหลายพี่น้อง งามหลาย เดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีเบิดซุนาแล้วพี่น้อง น้ำมีเบิดซุนาแล้ว ได้กินและล่ะข้าวปีนี้พี่น้อง แต่ว่ากะต้องลุ้น <laughs> ลุ้นน้ำท่วม ลุ้นน้ำท่วมพี่น้อง ลุ้นน้ำท่วม มันมีอยู่นาหนึ่งที่ว่าอยู่ติดลำห้วย ลำห้วยทา น้ำมันไหลมาแต่ห้วยศาลา ทางภูสิงห์ เทือกเขาพนมดงรักทางพุ้นน่ะพี่น้อง ถ้าฝนทางเพิ่นดีทางพุ้นนั่นก็เตรียมโตน้ำท่วมอีกพี่น้อง มันอยู่ติดลำห้วย มีอยู่นาหนึ่งอยู่ติดลำห้วย กะปีท่วมปีบ่พี่น้อง แต่ว่ากะ 50-50 นั่นล่ะ บางปีฝนดีหลายกะบ่ท่วมก็มีพี่น้อง บางปีแล้ง แล้งๆ นี่ก็ท่วม แต่ว่าบางปีนั่นก็พอดีก็ท่วม บางปีก็บ่ท่วม ก็แล้วแต่ทางเพิ่นสิปล่อยน้ำมานะพี่น้อง คันเป็นไปได้ก็อย่าปล่อยน้ำมาเด้อช่วงนี้ ย้านมันท่วมพี่น้อง อันนี้ก็มีแต่หญ้า หญ้าเต็มเบิด นี่อัดน้ำใส่จักสิตายบ่ตายพี่น้อง มีต้นตายต้นบ่ตายนั่นล่ะ แต่หว่านปุ๋ยขึ้น ต้นข้าวมันก็สิใหญ่ มันก็สิหงำหญ้านั่นล่ะพี่น้อง แตกกอออก คาดว่ามันก็สิตายไปนำล่ะพี่น้องเอ้ย รอยพญานาคบ่พี่น้องนี่ <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้อง เว้าเล่นซื่อๆ นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ มีน้ำเบิดแล้ว เบิดไฮ่เบิดนาแล้ว พาพี่น้องชมบรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา สวยๆ งามๆ เลยพี่น้อง มีน้ำเบิดแล้วพี่น้อง มีน้ำเบิดแล้ว น้ำธรรมชาติ ฝนตกตลอดซุมื้อ แต่ว่าช่วงนี้นี่ สองสามมื้อแล้วยังบ่เห็นฝนอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็น่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วล่ะพี่น้องช่วงนี้ เพราะกรมอุตุแจ้งเตือนฝนเข้ามาอยู่ จากหย่อมความกดอากาศต่ำพี่น้องช่วงนี้ นั่นเห็นบ่ น้ำมันก็ไหลเข้ามาในท่อ ไหลเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ข้าวเพิ่งหว่านปุ๋ยก็สิบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง อันนี้ก็มีน้ำเบิดแล้วพู้น งามหลาย งามหลายพี่น้อง กะเทิงข้าวเทิงหญ้า เทิงข้าวเทิงหญ้าตามยถากรรมพี่น้อง นี่ มีน้ำหมดแล้ว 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 พาพี่น้องชมบรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนานั่น เบิดซุงานแล้วพี่น้อง มีน้ำเบิดซุงานแล้วนะ แต่ว่าหญ้าก็หลายโพด มันก็มีหม่องหญ้าหม่องข้าวล่ะพี่น้อง อันนี้นาเพิ่น นาเพิ่นก็งามอยู่พี่น้อง แล้วก็มีน้ำเบิดซุงานนั่นล่ะ ทั้งนาเพิ่นนาโต พี่น้องเบิ่งติล่ะ ข้าว แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามเท่า มันก็งามบ่สู้นาเพิ่นดอกพี่น้องพุ้น นาเพิ่นก็งามงาม นี่พี่น้อง ข้าว เพิ่งหว่านปุ๋ยไป มันก็มีหม่องงามหม่องบ่งาม พุ้นมีแต่หญ้าพี่น้องเต็มเลย แต่ว่านาเพิ่นก็งามคือกันพุ้น นาเพิ่นงาม แต่ว่านาเจ้าของบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง นั่น มีน้ำเบิดแล้วพี่น้อง มีน้ำเบิดแล้ว มีน้ำเบิดแล้ว เริ่มมีน้ำตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมแล้วพี่น้อง นี่ก็วันที่ 20 21 แล้ว น้ำก็ยังมีอยู่พี่น้อง มีเข้ามาเรื่อยๆ ฝนก็ตกเรื่อยอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ทันตกพี่น้อง พี่น้อง ฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ